สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Aunty Nok Reading Tarots ช่องของการอ่านไพ่เพิ่มพลังบวก เพื่อให้คุณมีแรงบันดาลใจ มีกำลังใจในการก้าวเดินบนเส้นทางชีวิตของคุณได้อย่างมีความสุข และพบกับความสำเร็จนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะช่วงนี้ มีความสุขกันดีไหมเอ่ย วันนี้ตื่นมา Aunty มีความรู้สึกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะส่งข้อความบางอย่างถึงพวกคุณ เพราะฉะนั้น หัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือ ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคุณค่ะ เราจะดูกันด้วยไพ่สามสำรับนี้นะคะ ก่อนอื่น ตั้งจิตเป็นสมาธินะคะ เราจะมาดูตัวตนของพวกคุณกันก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง พบเจอกันอะไรกันมาก่อนหน้านี้นะ มาดูสิคะ พลังงานตัวตนของคุณมีความสุขมีความทุกข์อะไรกันมา แล้วเราค่อยไปดูกันว่าทำไมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงอยากจะส่งข้อความถึงคุณในวันนี้นะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะตรงตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ Aunty ต้องขอขอบคุณสำหรับการคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Aunty นะคะ ถ้าอยากจะสนับสนุนช่องของ Aunty รายละเอียดก็อยู่ข้างใต้คลิปนะคะ Aunty จะขอบคุณมากๆค่ะ Aunty จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆให้กับพวกคุณนะคะ มาดูกันค่ะ พลังงานตัวตนของคุณเป็นอย่างไรคะ ใบแรก สี่เหรียญ สี่เหรียญตรงนี้มีลักษณะเหมือนกับว่า พลังงานที่กำลังเก็บออมค่ะ เห็นไหมคะ เป็นเซฟ เริ่มที่กำลังจะสร้างฐานะ เริ่มใช้เงิน เก็บเงิน อย่างมีระเบียบ รู้จักเก็บออม รู้จักว่าอะไรควรจ่าย อะไรไม่ควรจ่าย การเงินเริ่มจะเข้าที่เข้าทางค่ะ ใบที่สอง The Sun พลังงานดีจริงๆเลย ดีมากๆเลยนะคะ พลังงานวันนี้ The Sun ขึ้นมาก่อนเลยกับพลังงานตัวตนของคุณ ช่วงนี้คุณกำลังรู้สึกว่ามีความสุข สดชื่น สมหวัง บางพลังงานอาจจะรู้สึกว่า สบายๆ ชิลๆ บางพลังงานอาจจะอยู่ในช่วงของการ ลาพักร้อน พักผ่อน เพราะช่วงนี้ก็กลางปีแล้วนะคะ พวกคุณก็ทำงานกันมาหนักหนาสาหัสกันแล้วเนาะ บางพลังงาน พาครอบครัวไป เที่ยว ไปพักผ่อนหย่อนใจ น่ารักค่ะ พลังงานนี้ น่ารักมากเลย ไปต่อมาคืออะไรคะ เด็กไม้เท้า พลังงานของ คนที่ กำลังเริ่ม ทำกิจกรรมใหม่ๆ พบงานใหม่ๆ พบสิ่งใหม่ๆ ที่ตัวเองทำแล้วมีความสุข เป็นคนที่มีพรสวรรค์มาตั้งแต่เกิด เป็นคนที่ จะได้งานที่ทำแล้ว มีความสุข สร้างความก้าวหน้าให้กับตัวเอง แล้วยังไงต่อคะ แปดเหรียญ พลังงานของคนที่ไม่ยอมหยุดพัฒนาตัวเองค่ะ ก้าวเดินต่อ มุ่งมั่น ที่จะ สร้างฐานะ สร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง ไม่เคยหยุดการพัฒนาตัวเอง จะทำทุกวันหาความรู้ใส่ตัว ตบท้ายด้วยใครคะ สี่ดาบ ไพ่ใต้สำรับ สี่ดาบนี่ อาจจะเป็นพลังงานของคนที่ กำลัง หยุด หรืออาจจะเป็น พลังงานที่มาจาก The Sun ก็ได้ พลังงานจาก The Sun นะคะ ที่ ส่งผลถึงสี่ดาบก็คือการที่ได้หยุดลาพักร้อน หยุดนิ่งๆ หยุดทำกิจกรรม หยุดทำงาน เพื่ออยู่กับตัวเอง เพื่อค้นหาตัวเอง เพื่อดูตัวเองว่าต้องการอะไร ค้นหาตัวเองว่าสิ่งที่เราทำถูกต้องหรือยัง อะไรที่เราจะต้องพัฒนาต่อก็ได้ หรือบางพลังงานอาจจะเพิ่ง ขอย้ำนะคะ เป็นบางพลังงานไม่ใช่ทั้งหมด การอ่านเป็นพลังงานรวมนะคะ เพราะฉะนั้น Aunty อยากจะครอบคลุมทุกๆพลังงานค่ะ พลังงานสี่ดาบสำหรับบางพลังงานอาจจะเพิ่งถูกให้ออกจากงานก็เป็นได้ เพราะช่วงนี้เศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ที่จะมีบางพลังงานที่เข้ามาชมคลิปนี้ แล้วเพิ่งจะได้ให้ออกจากงานก็เป็นได้นะคะ แต่อย่าเพิ่งหมดกำลังใจค่ะ เมื่อมาชมคลิปของ Aunty แล้ว คุณสามารถมีกำลังใจสู้ต่อกับเส้นทางของคุณ เส้นทางชีวิตของคุณอย่างแน่นอนนะคะ คุณอย่าเพิ่งหมดกำลังใจค่ะ ฟังค่ะ วันนี้จะมีสารดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมามอบให้คุณนะคะ ทุกๆพลังงานที่ Aunty ได้กล่าวไปแล้วทั้งหมด นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ต่อไปเราจะมาส่งต่อความรู้สึกดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กับคุณค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการจะสื่อสารอะไรให้กับคุณคะ มาดูกันค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารอะไรให้คุณ อยากจะส่งข้อความอะไรให้คุณคะ การที่เรามาเจอกันมาชมกันมาดูกันเนี่ย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เรามีพลังงานที่ตรงกันเราถึงมาพบมาเจอกันนะคะ มาค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่าอะไรคะ The Hangman สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า ท่านทราบค่ะ ว่าคุณเหนื่อย เหนื่อยยากกับการทำงาน เหนื่อยยากกับการใช้ชีวิต เหนื่อยยากกับการประคองชีวิตของคุณกัน ท่านบอกว่าท่านรู้ดีค่ะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่ามันคือประสบการณ์ที่จะทำให้คุณเก่ง ให้คุณกล้า ให้คุณมีปัญญา เพื่อก้าวเดินต่อไป เพื่อเป้าหมายของคุณ เพื่อความก้าวหน้าของคุณ เพื่อฐานะที่มั่นคงของคุณ เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าอย่าเพิ่งท้อค่ะ ท่านทราบ ท่านรู้ทุกอย่าง แต่มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องเผชิญ และคุณจะต้องรับรู้ ถึงประสบการณ์เหล่านั้นนะคะ ถึงจะเป็นประสบการณ์ที่แย่ แต่มันจะสร้างตัวตนใหม่ของคุณให้ขึ้นมาให้แกร่ง ให้แข็งแรง ทั้งกายทั้งใจ แล้วคุณจะเดินต่อไปบนเส้นทางชีวิตของคุณได้อย่างมีความสุข ไม่ว่าอะไรจะเข้ามาก็ตาม คุณสามารถฝ่าฟันได้ คุณป้องกันได้ คุณแก้ไขได้ ท่านรู้ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าท่านรู้ แล้วยังไงคะ แล้วยังไงต่อคะ สิบไม้เท้า ภาระที่แบบแบกหนักอึ้งเอาไว้บนบ่าของพวกคุณ ท่านก็ทราบ เพราะอะไรคะ เพราะคุณเป็นคนที่ดี เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ ทุกคนที่อยู่ในการปกครองของคุณ ทุกคนที่อยู่ในชีวิตของคุณ ถ้าคุณสามารถจะช่วยแม้แต่นิดเดียว คุณจะยื่นมือเข้าไปช่วยเขา สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าท่านรู้คุณแบกภาระมาอย่างยาวนานแล้ว ยาวนานมาก คุณเป็นคนใจดี ใจบุญ คุณเป็นคนขยัน แล้วยังไงต่อคะ ค่ะ ท่านยืนยันเลยค่ะ The Star สุดยอด สวยงามมาก ความหวัง การรอคอย ของคุณ ความปรารถนาของคุณ ไม่ว่าจะเรื่องอะไร กำลังเดินทางมาหาคุณแล้วค่ะ สิ่งแย่ๆ กำลังจะจบลง ความหวังใหม่ๆ คุณดูสิคะ แสงดาวส่องประกายมาก คุณจะได้พบเจอความหวัง สิ่งใหม่ ความปรารถนาที่คุณรอคอยอยู่ กำลังจะเข้ามาค่ะ เดท อันนี้คือไพ่เดท ไพ่เดทก็คือว่า จบแล้วค่ะ สิบไม้เท้าของคุณ The Hangman ของคุณอันนี้นะคะ The Hangman ของคุณ สิบไม้เท้าของคุณ จบแล้วค่ะ คุณจะได้พบกับความหวังใหม่ ที่รุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลมากๆ ไพ่ใต้สำรับค่ะ ไพ่ใต้สำรับคืออะไรคะ ไพ่ใต้สำรับคือ ห้าดาบ และต่อด้วย The Empress เอาไว้ตรงนี้นะ เอาไว้ตรงนี้ ไพ่ใต้สำรับบอกว่าห้าดาบ ห้าดาบคือคือการว่า คุณก็ยังกังวลใจ ไม่เชื่อใจ ว่าสิ่งเนี้ยจะได้จริงหรือเปล่า และไพ่ต่อมาก็บอกว่า คุณได้ค่ะ The Empress สวยงามมาก ความมั่นคง ความมั่งคั่ง ความก้าวหน้า ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของคุณ กำลังเดินทางมาค่ะ รออีกนิดค่ะ กำลังเดินทางมาถึงคุณแล้วค่ะ ในเวลาอันใกล้นี้เลย สุดยอดนะคะ สุดยอดมาก เพราะฉะนั้นคุณไม่เหนื่อยเปล่าค่ะ คุณจะได้รับสิ่งดีๆกลับมา ในเวลาอันใกล้ ความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ความอุดมสมบูรณ์ คุณจะมีเงิน มีทองใช้จ่ายได้อย่างเสรี มีอิสระนะคะ แล้วเรามาดูต่อค่ะ ว่าไพ่นางฟ้าจะแนะนำคุณอะไรอีก โอ้โห ใบนี้หล่นมาก่อนเลยค่ะ Opportunity เตรียมรับเงินเลยค่ะ เห็นไหมคะ นางฟ้าบอกว่าเตรียมรับเลยค่ะ เงินทองความมั่นคงทุกสิ่งทุกอย่างความอุดมสมบูรณ์ ความสุขของครอบครัว ความพร้อมมูล ในทุกๆด้าน กำลังเดินทางมาแน่ๆค่ะ ไพ่นางฟ้ายืนยัน แล้วยังไงต่อคะ The situation will improve ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลง ไปสู่ภาวะของความมั่นคง ไปสู่ภาวะของการสมบูรณ์ คุณจะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ คุณจะเป็นคนสมบูรณ์มากๆ คุณเป็นคนที่สมบูรณ์และพร้อมที่จะให้กับผู้คน It's up to you ยืนยันเลยค่ะ ทั้งหมดนี่ คือความเปลี่ยนแปลงความโชคดีของคุณนะคะ สิ่งเลวร้ายต่างๆมันจบแล้วค่ะ ต่อไปนี้คุณจะเดินบนเส้นทางชีวิตของคุณได้อย่างราบเรียบ มีความสุข ความสมหวังก็จะประสบความสำเร็จ ความปรารถนาอะไร คุณก็จะได้ในเร็ววัน ได้บ้าน ได้รถ มีเงินพอใช้จ่ายในชีวิตครอบครัว มีเงินสมบูรณ์พร้อมพรั่ง โชคลาภกำลังเดินทางมาหาคุณค่ะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า มีรอยยิ้มกับทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ